สวัสดีค่ะ แดดไม่มีนะคะวันนี้ ฝนตกค่ะ โอ้ย ฝนตก ลมกันโชก โอ้ย หนาว โอ้ย ลมกันโชกมาฝนก็ตกอีกตายเลย ไปไหนก็ไม่ได้นะวันหยุดนี่น่าเบื่อจริงๆเลย ลมก็ลม พรุ่งนี้จะมีงานวัดจะไปได้ไหมเนาะ ไปไหนไม่ได้เลยค่ะ ลมกันโชก อู้หนาว ไปไหนไม่ได้ข้างนอกหนาวเข้าบ้านดีกว่านะคะ มาดูดอกไม้สวยๆของเราดีกว่า นี่ ในบ้านนะคะ ดูดูต้นพลูด่างของเราก็ออกแล้วเนาะ แดดไม่มีค่ะ แดดไม่มีเนาะ ดูชมต้นไม้ดีกว่า นี่ต้นไม้ในบ้านเนาะ นี่ก็ออกดอกอีกแล้ว จะรอดไม่รอดก็รอดมาได้เนาะ อันนี้พอหักแล้วก็จะรอดไม่รอด อ้าวรอดก็รอด ตายก็ตายเนาะ นี่ออกดอกอีกแล้ว ออกดอกอีกแล้วค่ะ นี่มีโชคมีลาภนะคะ ออกดอกอีกแล้ว ออกบ่อยมาก ต้นไม่ค่อยสมบูรณ์ค่ะตอนนี้ จะเป็นด่างๆแบบนี้เนาะ เดี๋ยวต้องมาเปลี่ยนดินเปลี่ยนอะไรอีก แต่ตอนนี้ออกดอกอีกแล้ว แต่ออกไม่เยอะ ออกไม่เยอะ แต่ก็ออกให้เราชื่นชมเนาะ มีโชคมีลาภนะคะ ร่ำรวยร่ำรวย ปีใหม่ไทย นี่นี่ รวยก็รวยจากการทำงานนะคะ ไม่ได้รวยหวยรวยเบอร์อะไรนะคะ รวยจากเงินเดือนนะคะ เงินเดือน นี่ค่ะ ข้างนอกก็ลมเย็นนะคะ เล็ดเย็นมาก ลมก็แรงฝนก็ตกค่ะตอนนี้ แล้วพรุ่งนี้ว่าจะไปงานวัดไทยเนาะ ก็ไม่รู้จะไงเดี๋ยวรอดูอากาศ